ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา
นี่เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้างานนะครับ หน้างานที่นี่เป็นการก่อสร้างอาคารแบบนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เป็นการ การดูแลการทำงานโดยทีมพี่กิติพันธ์นะครับ นี่คือในส่วนของแผ่น อี พี ดี นะครับหนาหกนิ้วนะครับ กว้างเมตรยี่สิบยาวสามเมตร แล้วก็หนาสามนิ้วนะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมนอกจากแผ่น อี พี ดี ก็จะมีกาวนะครับ นี่คือกาวในการ นะครับกาว เค บี เก้าหนึ่งศูนย์ ในการต่อยึดโฟม แล้วก็นี่คือน้ำยาประสาน เค บี เก้าสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ตาข่าย แล้วก็เป็นการติดตั้ง นะครับ นี่
เราค้ำไว้ก่อน
ติดตั้ง นะครับ เดี๋ยวเราคุยกับพี่กิติพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้อ่ะ ถามที่พี่ทำอะไรอีกทีนึงครับตรงนี้
ตรงนี้เป็นฟินระเบียงครับเดิมผู้ออกแบบเนี่ยออกแบบไว้เป็นผนังเทคอนกรีต
ครับผม
คราวนี้เนี่ยปรึกษาทางผู้ออกแบบเรียบร้อยแล้วว่าถ้ามีกระบวนการทำงานที่ง่ายกว่า อย่างใช้โฟมมาทำเนี่ยนะครับ โฟม อี พี ดี มาทำเนี่ย อนุญาตให้ใช้งานได้เลยนะครับ วันนี้ก็เลยเชิญคุณสัญชัยมาเป็น consult ให้เราหน่อย เรื่องของการประกอบฟิน อันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานพี่กิติพันธ์นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ทีมงานวันนี้เป็นการทำงานกันครั้งแรกนะครับ ที่เราติดตั้งไปพร้อมๆกัน บางส่วนก็เป็นการเรียนรู้พร้อมกันว่าเป็นการติดตั้งที่ อาจจะนอกเหนือจากการทำงานปกติ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ยึด ไม่ยึดอยู่กับพื้นนะครับ แต่ใช้เดือยเป็นตัวล็อก แล้วก็นี้เราพับเหล็กเป็นตัว ยู นะครับ ล็อกระหว่างแผ่น แล้วก็ใช้กาวเป็นตัววัสดุในการติดนะครับ นี่ก็และที่สำคัญนะขาดไม่ได้คือน้ำยา เค บี เก้าสองศูนย์ น้ำยาประสานปูนฉาบโฟมที่เราจะใช้ทาก่อนที่ฉาบแล้วก็ตะข่ายนะครับ และนี่คือส่วนของหน้างานนะครับ วันนี้นะครับตอนเช้าเราก็คุยกันในห้องของทีมงานนะครับ แล้วก็มาสักประมาณสิบ เอ่อ สิบโมงกว่านะครับ เราก็มาเริ่มทำกันที่หน้างาน ตอนนี้ก็ที่ถ่ายนี้ก็เที่ยงกว่านะครับ ก็เป็นการติดตั้งสี่แผ่น เพราะว่าอาจจะหลายคนเพราะว่าเป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ในการตัดนะครับ นี่ครับกล่องยึด แล้วก็เตรียมใส่เดือยนะครับ ก็ใส่เดือยไปแล้วนะครับ และเดี๋ยวก็เจาะนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งที่หน้างานนะครับ ที่เราทำกันที่นี่นะครับ ที่คลองหลวงนะครับ ที่เป็นอาคารที่ใช้ อี พี ดี กว้างเมตรยี่สิบ ยาวสามเมตร หนาหกนิ้ว เป็นฟิน แล้วก็เป็นผนังกั้นดินนะครับ ขอบคุณพี่กิติพันธ์นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจในการใช้แผ่น อี พี ดี ที่ช่างรู้คู่บ้านครับ